อยู่เวียดนามอ่ะแล้วเราก็ไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ปั่นจักรยานไฟฟ้าที่รถเยอะๆนี่แหละ เช้าออกมารีดเหือสักหน่อยครับผม โอ้ท้องฟ้าสวยงามเลย บรรยากาศ ได้เลยเช้านี้ท้องฟ้าสวยงามเลยครับ ตอนนี้ไปปั่นมาเจอรถทหารด้วยนะ เออ รถทหารก็ทำอะไรตรงนี้ เช้านี้ไปปั่นมาเจอรถทหารด้วยครับ ตรงนี้ก็มีรถทหารอีกคัน เช้ามา บรรยากาศดีนะ ไปทางนี้ เสี่ยงดวงสักหน่อยไหมลอตเตอรี่นี่แหละ Số hả? Lấy số bảy mốt không có.
Có bảy mốt rồi ạ, có tám mốt à, có bảy bốn à.
Lấy sáu bảy.
Mấy tờ anh?
Ba ba mươi. Ba ba mươi đúng không? Rồi. Ồ, trúng số đó mới. <laughs>มันต้องมีเสียงดวงกันมั่ง ก็ดีไปบัญชี ไปฝั่งโน้นก่อนดีกว่า เร็วเร็วเร็ว ออกแล้ว โอ้ถนนนี้สวยงามเลยเส้นนี้ มาทีไรก็สวยตลอดเส้นนี้ อาวุธเพียบ <laughs> อาวุธเพียบรถเลยนะจะได้ไปคิดมีเรื่องกับเขาเชียวนะ <laughs> คิดมีเรื่องนี่จบเลยนะ ชีวิตเปลี่ยนเลยนะ แยกตรงนี้จะข้ามยากสุดเลย แล้วก็มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มา เกือบไปแล้วข่าวแล้ว สอดแทรกเข้าไปสอดแทรกเข้าไป มาตรงนี้อีกด่านนึงอีกครับ ตรงนี้จะข้ามยาก ถ้าเป็นรถใหญ่มา ถ้ามอเตอร์ไซค์จักรยาน เช้ามาเออ ขายของกันเพียบน้ำมะพร้าว มะพร้าวเยอะเวียดนาม บันหมี่ ซื้อก็ซื้อไปคนทำงานแล้วแวะซื้อไปกินกันนะ ตรงนี้ก็ขายอีก วุ้นผิกนึงขนมจีน ขนมจีนกับเนื้อย่าง กาแฟเล็กๆกาแฟเยอะนี่กาแฟทั้งนั้น ตรงนี้ก็กาแฟ เฝอ ไปกันต่อ สองข้างทางของขายเพียบ ตอนเช้านี่ไม่ต้องห่วง อันนี้ร้านขายของของขวัญปีใหม่แล้วโอ้โหรถ เริ่มเป็นของขวัญปีใหม่แล้วใกล้ตรุษจีนนะ บันหมี่เยอะสุดตอนเช้า ขอผมไปด้วยครับขอผมไปด้วยขอผมไปด้วยครับขอทางนะครับขอทางนะครับ โอ้อันนี้พามาเลย โอ้โหโอ้โห ลำบากนะครับ โอ้จะหลุดมาได้ ยอม ตลาดค่อนข้างจะวุ่นวายเลย ปั่นเข้ามาในตลาด ตอนเช้า ไม่ปั่นก็ไปทางโน้นก็ไกลอีกกลับไปทำงานไม่ทันอีก เลยต้องเข้าตลาดเลย คนเยอะเกิน โอ้ ขนาด ใช่ตอนนั้น สนุกตอนนี้แหละอยู่เวียดนามอ่ะสนุกก็ไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ปั่นจักรยานที่ฟ้าที่รถเยอะๆนี่แหละ ความสนุกจึงบังเกิด ขายทุกอย่างมีหมด เออตรงนี้รถไฟเบาบางหน่อย โอ้โห เนื้อย่าง หวานตลบเลยครับ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่กลับเข้าที่พักแล้ว โอเคครับผมกลับเข้าที่พักแล้วครับผม บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม